อนุกรมนะครับตัวนี้ บันไดไปครับผม ตอนนี้อยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดห้า นะครับโวลต์นะครับ แต่ถ้าไม่ไม่ได้ชาร์จลงอยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งโวลต์นะครับตอนนี้ประมาณนี้นะครับ ชาร์จได้จริงๆครับผมแผงอะมอฟัส อันนี้ก็เป็นโหลด สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมได้มีโอกาส ซื้อไอตัว buck คอนเวอร์เตอร์ นะครับตัวนี้เพิ่งซื้อ ก็ต่อเรียบร้อยครับอันนี้ก็ เข้ามาลงมาชาร์จ สายบวกใน control charger นะครับตอนนี้ อันนี้ก็สายลบ เข้าลบ นะครับส่วนอันนี้ก็เป็นสาย พี วี นะครับหรือว่าสายแผง มาก็ยังไม่ลองครับตอนนี้ผมใช้ แผงอะมอฟัสแปดสิบห้าวัตต์นะครับสองแผงนะครับกำลังจะ อนุกรมกันนะครับตอนนี้ก็จะมีสวิตช์ทำเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ส่วนนี้พัดลมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอไปต่อแผง อ่า อะมอฟัสข้างนอกนะครับอยู่บนหลังคานะครับผม บนหลังคาสองแผง อันนี้ต่อเป็น อนุกรมนะครับตัวนี้ บันไดไปแล้วครับผม ทุลักทุเลนิดนึงนะครับตัวนี้ นะครับสาย นี่ครับแผงอะมอฟัสสองแผงไว้บนหลังคาเลยนะครับ อันนี้ก็จะต่ออนุกรมกันนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูกันครับว่า จะชาร์จได้ไหมนะครับ ครับหลังจากต่ออนุกรมมาเรียบร้อยก็ต่อเข้า boost คอนเวอร์เตอร์นะครับ ตอนนี้แรง แรงดันชาร์จอยู่ที่ สิบสามจุดสาม โวลต์นะครับชาร์จ แบตเตอรี่ นะครับสิบสองโวลต์ หก หกสิบห้าแอมป์หรือเปล่าครับ นี่ก็สามารถชาร์จได้ครับผม นี่ สิบสามจุดสาม โวลต์ พัดลมทำงานครับผม อันนี้ครับ buck คอนเวอร์เตอร์ ใช้ได้ครับผมซึ่ง วัด วัดแรงดันจาก วัดแรงดันจาก ขาเข้านะครับผม มาจากแผงครับ จากแผงครับผมเอามือเดียวนะครับขอโทษด้วยครับผม นะครับ นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ โวลต์นะครับ แต่ถ้าไม่ไม่ได้ชาร์จลงอยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งโวลต์นะครับ ตอนนี้ ยังไม่ได้ ตอนนี้ชาร์จชาร์จแล้วนะครับ ชาร์จลง ต่อเข้า control charger นะครับ ก็จะเหลืออยู่ประมาณหกสิบหก หกสิบเจ็ดประมาณนี้ครับ แต่ตอนที่ มาจากแผงก็ประมาณร้อยหนึ่งโวลต์นะครับ นี้ ก็เข้ามาก็ชาร์จอยู่ที่ สิบสามจุดสาม โวลต์นะครับ ก็ แล้วเราจะไปดูว่า แอมป์กี่แอมป์นะครับ ชาร์จลงกี่แอมป์นะครับ อ่า อุณหภูมิที่ สามสิบเอ็ด องศา ชาร์จอยู่ที่ ห้า แอมป์นะครับผม โอ้โห ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ห้า แอมป์นะครับ ตรงนี้ครับผม ประมาณนี้นะครับ ชาร์จได้จริงๆครับผม แผงอะมอฟัส อันนี้ก็เป็นโหลด ครับ ครับผมนี่ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ ลองไปหาซื้อมาครับ ราคาถูกๆครับ แผงละหกร้อยบาท ใช้กับตัวนี้ ก็พันนิดๆนึงก็ใช้ได้ครับผม